โอ้มีน้ำตกด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้ดูดิ สวยงามมากเลย ต้องแบบนี้สิ มาไม่เสียเที่ยวเลย สวยงามมากเลยดูดูดู วู้ ใครเล่าจะเท่าแม่พลอยน่ะเที่ยวให้มีความสุขนะ เดี๋ยวดูดูดู สวยที่สุดสวยที่สุดสวยที่สุด ว้าว ว้าว ทางนี้ก็จะมาตรงแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะ อันนี้ตัว อันนี้แม่พลอยตัวอะไรไม่รู้นะสัญลักษณ์ <laughs> สัญลักษณ์สัญลักษณ์ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เออ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยสัญลักษณ์อ่ะแรดเหรอ อีลาฟ <laughs> สวยดี เออ นี่ก็จะเป็นตรงนี้
ไม่เสีย มันเคลื่อนไหวอยู่
อืม อ้าวพ่อ
เคลื่อนไหวได้เป็นเสียงมีเสียงด้วยแต่ว่าลำโพงมันเสียเสีย
เหรอ
ครับแน่นอนต้องต้องเคลื่อนไหว
อ่ะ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  อ่ะ โอ้ย โอ้ยสู อ๋อ ลำโพงมันเสียเหรอพ่อ ถือว่าพ่อมาทำให้หนูได้ชมจุด จุดชมวิวที่ว่ามันสวยสุดท้ายนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพให้
ฮะ เนี่ยทำไมอันนี้มันไม่ นิ่งแล้วอ่ะพ่อ
ต้องเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้านะครับ
เหรอ อ่ะพ่อเข้าไปดูด้วยหนูจะทำถ่ายเอานี่มันเป็นวิดีโอ อ่ะพ่อทำดิ อ่ะอ่ะอ่ะ พูดน่ะ พูดน่ะ ว้า <laughs> โอ้ย โอ้เนี่ย สร้างเฮ็ดอัน ให้เป็นตะเบิ้งแถเนาะ ว้า หางก็กระดิกไปกระดิกมาด้วย
มีช้างน้อยครับ